คุณทักษิณชินวัตร คุณทักษิณชินวัตร วันนี้นะครับทาง The Nation นะ คุณฉายบุญนาคนะได้จัดให้คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย แล้วก็พ่อของนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทยนะครับ ได้ขึ้นบนเวที ในงานให้คุณทักษิณแสดงวิสัยทัศน์เกี่ยวกับประเทศไทย หลายคนก็ถามนะ เหมาะสมไหม ที่จะให้คนที่ เคยเป็นอดีตนักโทษ คนที่ถูกขับไล่ออกจากประเทศ คนที่อย่างงู้นอย่างนี้ ได้ขึ้นเวทีระดับชาติ แล้วก็มีนักการเมืองระดับใหญ่ตั้งแต่กลุ่ม ซี พี กลุ่มกอล์ฟ กลุ่มนู้นกลุ่มนี้ไปฟังนักการเมืองเต็มห้องเลย เหมาะสมไหม ข้อนี้วางไว้ก่อนครับอย่าพูดคำว่าเหมาะสมเลยเหมาะสมเลยดีกว่า แล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรที่มันเป็น กระแดะกัน การที่คุณทักษิณได้ขึ้นเวทีนี้ก็คือให้ชัดเจน ว่า หลังจากประเทศไทยทะเลาะกันปฏิวัติกัน คนตายกันเมืองถูกเผากัน สุดท้ายเราก็กลับมาอยู่จุดนี้จนได้ว่าคุณทักษิณได้ขึ้นเวที เพื่อจะมาแสดงวิสัยทัศน์เกี่ยวกับอนาคตของประเทศไทย แม้พออดคิดไม่ได้นะ พวกเสื้อเหลืองพวกนกหวีดพวกที่ขับไล่คุณทักษิณพวกอำนาจเก่า นะครับ ไม่รู้เขาคิดกันยังไงนะเพราะถ้าเราจำได้เนี่ยเนชั่นเนี่ยเคยมีกลุ่มนักข่าวกลุ่มนึงเลยนะ ที่ พูดไงเดีย ตัวตั้งตัวตีที่ขับไล่คุณทักษิณเลย แต่วันนี้เนชั่นก็กลับมาจัดให้คุณทักษิณได้มีเวทีคุยกับประชาชน แปลกดีนะประเทศไทยนะ กลับมาตรงนี้ โอเค ผมขอวิเคราะห์ด้วย ไม่มีอคติไม่มีความคิดอะไร ลบหรือบวก แต่มาวิเคราะห์และอธิบายพี่น้องชาวไทยฟังว่าตกลงวันนี้คุณทักษิณได้แสดงวิสัยทัศน์อะไร หนึ่ง ก็คือท่านทักษิณคุณทักษิณพูดได้ชัดเจนมาก วิสัยทัศน์ของเขาคือไม่ใช่ประเทศไทยที่เท่าเทียมอย่างเดียว แต่เป็นประเทศไทยที่ให้โอกาสเท่าเทียม ให้โอกาสเท่าเทียม นักข่าวก็ถามนะมันแตกต่างกันยังไง ให้ทุกคนเท่าเทียม กับให้โอกาสทุกคน คุณทักษิณก็บอกว่าประเทศไทยมันยังเป็นระบบที่ยังมี ผู้ใหญ่ยังมีระบบอย่างงู้นอย่างนี้ นะครับงั้นเท่าเทียมเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ทันที แต่เราจะสร้างโอกาสมันเป็นไปได้ คือสร้างโอกาสให้คนรากหญ้าคนจนนะ ทำมาหากินมีโอกาสผลักดันตัวเองขึ้นมา วันหนึ่งสังคมก็จะไปสู่การเท่าเทียมได้ นี่คือวิสัยทัศน์ที่ใหญ่ที่สุดของคุณทักษิณนะ คือสร้างให้ทุกคนมีโอกาส ให้รัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ยสร้างให้ทุกคนมีโอกาสนะครับ แล้วคุณทักษิณก็ไปพูดเรื่องนโยบาย สามสี่ อย่าง อันแรกก็คือเรื่อง Digital Wallet ก็เป็นครั้งแรกนะ อันนี้ผมพูดแฟร์ๆนะ ที่มีคนอธิบายเรื่อง Digital Wallet แล้วก็ทำให้ผมเข้าใจดีขึ้นว่าเจตนาคืออะไร จริงๆแล้วถ้าอธิบายกันอย่างนี้ตั้งแต่แรกนะ ก็น่าจะมีคนสนับสนุนมากกว่าสำหรับคุณทักษิณใน Digital Wallet ไม่ใช่เป็นการแจกเงิน แต่เป็นการสร้างแพลตฟอร์มใหม่เลย เพื่อให้ประชาชนไทยเนี่ยนะครับได้เข้ายุคนะเทคโนโลยีทันสมัย การที่เราไปลงทะเบียน Digital Wallet การที่ Digital Wallet เนี่ยคุณทักษิณเขาบอกว่าเป็นการสั่งสอนทางอ้อมให้คนไทยใช้เทคโนโลยีเป็นนะครับไม่ต้องไปเรียนมหาวิทยาลัยไม่ต้องอะไร แต่เมื่อมันอยู่ในมือแล้วคือมือถือ ก็จะเหมือนกับครั้งหนึ่งทุกคนเดี๋ยวนี้เรียนรู้วิธีใช้ Facebook วิธีใช้ TikTok วิธีใช้อะไรแกก็มองว่า Digital Wallet เนี่ยจะเป็นอาจารย์ที่ดีที่ทำให้คนสู่เข้าโลกในระบบใหม่ นอกจากนั้นก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นที่เผยแพร่แอปพลิเคชันหลายอย่างที่รัฐบาลจะมีเพื่อให้คนไทยได้สร้างโอกาสให้ตัวเอง อันที่สองก็แน่นอนครับ พูดเรื่องท่องเที่ยว อันนี้คุณทักษิณก็บอกนะว่าท่องเที่ยวเมืองไทยเนี่ยต้องยกระดับ ไม่ใช่แต่เป็นประเทศที่ขายตัวเองนะครับ ในราคาถูก แต่ต้องยกระดับในการที่เพิ่มนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวทั้ง man-made ทั้งธรรมชาติ บวกกับความเรียบร้อยความสะอาดความบริหารระบบให้ดีขึ้น อันที่สามก็แน่นอนพูดเรื่อง soft power คุณทักษิณก็ยังเน้นเรื่องนี้อยู่ ว่าเป็นสิ่งที่ประเทศไทยเราต้องทำจะเป็นเรื่องมวยเรื่องอาหารนะครับ เพราะเป็นสิ่งที่จะนำเงินกลับมาให้ประชาชนเพื่อสร้างโอกาสให้ตัวเองเนี่ยสูงมาก อันที่สี่ก็คุยเรื่องข้าราชการนะครับ ฟังคุณทักษิณแล้วเนี่ยข้าราชการไทยเนี่ยต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิธีทำงานวิธีคิดอย่างอีกเยอะ แล้วก็หวังว่านะครับ รัฐบาลของอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะเริ่มทำงานด้วยการที่คุณทักษิณบอกว่าเป็นทีมเวิร์กเป็นทีมเวิร์กดึงทุกคนที่เป็น stakeholder เข้ามาเกี่ยวข้องกัน เพื่อให้ไม่มีการอำนาจเนี่ยไปอยู่กับจุดใดจุดหนึ่ง นอกจากกลับให้กับชาวประชาชนนะครับ ก็โอเค ก็เป็นสิ่งที่ฟังแล้วก็อย่างที่บอกนะครับ คุณทักษิณเนี่ยจะว่าแกจะด่าแกจะชอบแกหรือไม่ชอบแกเนี่ยอย่างเราต้องให้เกียรติว่าเขาเป็นคนที่ประเทศไทยจังหวัดตรังคนมีวิสัยทัศน์นะครับ มองอะไรไปอนาคตข้างหน้า แล้วผมก็เชื่อว่าในหลายอย่างที่พูดออกมาเนี่ยด้วยจิตใจเนี่ยก็อยากเห็นประเทศไทยเนี่ยประสบความสำเร็จจริง อยากเห็นในลูกสาวประสบความสำเร็จจริง แต่สิ่งที่ผมได้มากที่สุดจากการที่คุณทักษิณได้มาขึ้นเวทีแล้วโชว์วิสัยทัศน์คราวนี้คืออะไร ว่าประเทศไทยเนี่ยเราได้มีนายกใหม่จริง แต่นายกใหม่คนนั้นไม่ใช่คุณเพทองธารชินวัตรแต่ก็คือคุณทักษิณเนี่ยแหละ นะครับประเทศไทยวันนี้เอาให้ชัดเจนหลังจาก ยี่สิบ ปีที่คุณทักษิณชินวัตรถูกขับไล่ออกจากประเทศแล้วเนี่ยวันนี้เขากลับมาได้บริหารประเทศอย่างแท้และเขาพูดเองเลยว่านโยบายของเขาคือสตรถ้าแปลง่ายๆนะครับผมจะเสือกทุกเรื่อง <laughs> ก็น่ารักดี ก็ชัดเจนนะครับคนไทย ถ้าคุณคิดว่าคุณทักษิณจะนำ แมจิก นะวิญญาณของความสำเร็จ ของเพื่อไทยกลับมาได้ ก็เป็นสิ่งที่ต้องรอดูกัน ก็ต้องมารอดูกัน เพราะคุณทักษิณเขายืนยันแต่บนเวทีวันนี้ว่าเขาจะเสือกทุกเรื่อง ก็ลองดูนะครับคนเราเขาก็มีฝีมือ เขาก็มีวิสัยทัศน์ให้แฟร์นะ คงไม่มีนักการเมืองคนอื่นหรอกที่เป็นผู้นำประเทศชาติก่อนวันนี้ ที่ว่าพูดสิ่งนี้ได้ที่ให้เห็นชัดเจนว่าอยากเห็นประเทศไทยเดินไปทางไหน ก็เป็นหน้าที่ของลูกสาวคือคุณอุ๊งอิ๊ง นะครับวันนี้เจ้าของบริษัทการเมือง คือเจ้าของบริษัทเพื่อไทยเขาชัดเจนแล้ว ว่าผู้บริหารของเพื่อไทยนำด้วยคุณอุ๊งอิ๊งจะต้องทำอะไรตามวิสัยทัศน์เขา ก็ขอให้มีความ โชคดีแล้วก็ขอให้ความสำเร็จในเรื่องนี้ ก็ลองมาดูกัน ว่าวันนี้คุณทักษิณสั่งแล้วจะทำกันได้ไหม ถ้ายังมาคิดกันอีกว่าคุณทักษิณไม่ได้เป็นอำนาจจริงก็ดูในในในคนที่ไปฟังครับ เจ้าของ ซี พี ไปเองเลยหัวหน้าใหญ่ของกอล์ฟไปเองเลย นักธุรกิจระดับชาติไปกันทุกคน ไปเพื่ออะไรเพราะเขารู้ ว่าผู้บริหารของประเทศชาติวันนี้คือใครที่แท้จริง ก็ผมเคยฝากคนไทยไว้แล้วนะ อย่าเพิ่งติอย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งว่า ตอนบิ๊กตู่เป็นครั้งแรกผมก็ไม่ได้พูดอะไร ลองให้โอกาสเขาดูวันนี้นะครับการบริหารประเทศไทยนะ Chairman of the Board คือคุณทักษิณชินวัตร ให้นโยบายชัดเจนไปกับ เอ็ม ดี แล้วคือคุณ อุ๊งอิ๊ง คณะรัฐมนตรีก็จะเป็นผู้บริหารเป็นผู้จัดการแต่ละแผนกก็ดูสิ ว่าในอันเนี้ยมีเจ้านายให้ทิศทางที่ชัดเจนแล้วจะทำกันสำเร็จไหม โอเคครับ